You are on the red team.
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ได้ยินปะ มันว่าลิงออกอ่ะ
ไม่ออกไม่ออก
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ผมเลือกทำเอง
ช่วยทำเอง
นมเรื่อง DIY
ถูกป่ะ
อุ้ยเขา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปแก
โดนไป3 เม็ดเต็มๆบอกเลย
เจ็บเองซะงั้น โตมากเลยนะ
ฉันจบบนที่
อีก
First blood.
อุ้ยอุ้ย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เลิศ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ
มันจะตายนะ อย่าแย่ง
เออ
หลีกทางไปซะ ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
คุณจะตายดิ
ก็จะตายค่ะ
โดนโดนโดนไวโอโดน
ลิงเลิศมาก
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของ
ลิงเยอะมากเลยนะบนอ่ะ ระวังลิงนะ
เออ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 ยืนอยู่ยืนอยู่
ถอย
มันแก้แถบมันแก้แถบ มันเยอะมาก
Slayer has been defeated.
ตายแล้ว
อุ้ยอย่าอย่าอย่า
รวมตัว
ประชาชนคือรากฐาน
An ally has been defeated.
ลงล่างนะ
เอานี่ไป
ค่ะ
You have defeated an enemy.
โดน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 
มันฟิก
An enemy has been defeated.
ว้ายสยอง
ฟิกแล้วนะมันเดอร์ฟิกแล้วนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ฟิกละ
โอ้ยที่นี่แรงมากอีมันม่วง มึงตีป้อมส
กำลังไปช่วย
ิ
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
วาย
ที่มันม่วงเขาได้ตีป้อมมึงตีกู
ไปรับกลางก่อนมึงไม่ได้ไปนะ
มันอยู่พุ่มเนี่ยเพื่อนเปิดพุ่มเลย ลิงวะ
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
โดนไปหนึ่งเมตร โดนไปอีกหนึ่งเมตร ตาย
เยอะมากข้างบนอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาเอาตีทำไมอ่ะ
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
โอ้กูหมด skill ละ
ว้าย เพื่อน
You have defeated an enemy.
สวยมากสวยมากนะวันที่กูพลาดจะมีเพื่อนอยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไปได้ไหม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดึงมาดึงมาดึง
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมานาหมดเยี่ยมาก
Double kill. Your team has destroyed a tower.
มึงนะ
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
หมดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันอันนี้พอดี
กินเบียร์เปล่า
เพื่อนไม่ยอม
Shut down.
ผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
มึงกินเบียร์เปล่า
ถอย
มึงกินเบียร์เปล่า ขอคิดหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
ยาคารายาคารายายาเนี่ย
กลาง สามกลางสามกลางสามอ่ะ
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Executed.
เอ้าไม่เลยทำไรอ่ะ
ป้อมทำไมอ่ะ
An enemy has been defeated. Double kill.
มึงอูได้กลางปะ ไม่หรอกเนาะอย่ามา
ของเวอร์เก้าโอ้ยของจริง
นักรบทั้งหลาย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
มันทำไมเนี่ยมันพาเพื่อนมาตายเนี่ยนะเว้ย
An enemy has been defeated.
อะไรของมันวะ
กำลังไปช่วย
เออมันไม่เช็คแข็งหน่อยว่ากูมีแข็งอ่ะ
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
มันไม่เห็นหรอกว่ากูมา
เออมันเข้ามาอีก
มันลงมาทำกันไปแล้ว
เอานี่ไปกิน
ถอย
เนี่ย
มาเป็น
An ally has been defeated.
รับรับรับ
มันอะไหว
Ultimate.
เออ
ว่าไหว มันไม่ได้
บนขนาดนั้น
Ultimate.
โซนไว้พี่โซนไว้พี่ผมยิงบอลไปเองพี่
Your team has destroyed a tower. Double kill.
พี่ผมยิงไม่โดน พี่ผมยิงไม่โดนเดี๋ยวลิงมานะ
ยังไม่เกิดค่ะหนูกลางปะเนี่ยมันมาปะ
มันมาดิ โดนไม่โอ เลิกซูมกี่โมง
ยา
มันไปช่วยเพื่อนนั่นอะมึงยิงเลยมึงยิงกลางเลย
ยิงกลางที่เราลิงอยู่นี่
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
Bloodbath.
เที่ยวอะไรอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ไอโอโดนไปหนึ่งไอโอโดนไปหนึ่ง ไอโอโดนไปสองไอโอโดนไปสอง
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
มังกรดีกว่าเพื่อน มังกรดีกว่า มังกรหรือ dark
Dragon and Slayer have evolved.
เพื่อนไม่มา
โอ้ยอยากโดนอีดอก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
เอาลิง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 เอามังกรดีกว่า
Dark Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
โดนโดน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
วิ่งโดนวิ่งโดน โอ้วิ่งโดนเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Holy Dragon has been defeated.
หลีกทางไปซะ ยา ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
โจมตี
กูยิงอยู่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 
Dominating.
อีปิ๊กปิ๊กปะ
Double kill. 全てを飲み込むのです。 An ally has been defeated.
เสาป้อมค่ะ
An enemy has been defeated.
อย่าสวัสดิ์คู่กันมาแล้วเพื่อน เลย
Your team has destroyed a tower.
เพื่อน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 
ถอย
กลับบ้านก่อน
Your team has destroyed a tower.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
บอกว่าเรา
ขนมเบื้องอะนะ
เออ
โดนแต่ไม่รู้ว่าโดนใครอะ
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
อุ้ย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 
เอานี่ไปกิน
กด กูได้ เฮ้ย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 อะไรน่ะ
เร็วมาก
Shut down. An ally has been defeated.
โค้กสอง อันตายเลย
โอ้มึง
ถอย
Ultimate. Legendary. Double kill. Triple kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
รวมตัว
Shut down.
มันไหน สยองดิเงี้ยมันจะตายมันจะตายเอ้ยมันจะตายเอ้ย
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
You have defeated an enemy.
ดังดัง อยากช่วยตีหน่อยดิ
ถอย
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
หน่อยดังหน่อยดังหน่อย
Dark Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว รวมตัว
มีทีมนะ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
เอา ไม่กิน
すべてを飲み込むのです。 Onslaught. An enemy has been defeated.
กูล่อกูล่อ
โดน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  โดนโยเป็นหนึ่งเมตร
ความชั่วร้ายจะต้องปรา
ยิงเอ้ยโอ้ย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
โดนไมโอโดนไมโอโดนไมโอ
ยิงป้อมนะ
เพื่อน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 กูโดนมากเพื่อน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมตี ป้อม
หมด
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
Your team has destroyed a tower.
มึงตีป้อมเถอะ
โอ้ยไม่กูโลมากอะ
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
กูช่วยอยู่จากระยะไกลนะ ลากมาลากมาลากมา
โจมตีป้อมศัตรูเลย
You have been defeated. An ally has been defeated.
ตีป้อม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 
Enemy double kill.
ดอกเอาจะ
คือกำลังยิงอยู่อ่ะเพื่อนโคตรโลอ่ะ
Victory!
จิตใจทำด้วยอะไรเอ่ย
กูกำลังจะเข้าเป็นนัวเลยเฮีย
ป่ามันคงไม่พอใจมั้งเมื่อกี้ ไม่มีใครไปหามันเลยอะ
ไปไหนอ่ะ
ที่มันไล่ไปนี่ไงขาดป่าค่ะเล่นป่าได้ไหม